สวัสดีค่ะ ส้มฉุนนิยายเสียงมาแล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ส้มฉุนจะมาอ่านนิยายเสียงในตอนที่เก้าเราให้ชื่อตอนว่าขอใครสักคนนะคะสำหรับนิยายเสียงเรื่องบาปรัก พร้อมหรือยังคะ เชิญติดตามรับฟังค่ะ เมื่อต้องตาเดินมาถึงห้องประชุม ทุกคนต่างจ้องมองมายังเธอ เพราะว่าวันนี้เธอสวยมาก สวยมากจริงๆ ผู้ถือหุ้นรายใหม่ของบริษัท รีบเดินมาแนะนำตัวเมื่อเห็นว่ายังไม่ถึงกำหนดการประชุม สวัสดีครับ ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ ผมราพี เป็นผู้ถือหุ้นรายใหม่ และเป็นญาติกับพี่ชุมพลครับ สวัสดีค่ะ ดิฉันต้องตาค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ คุณสวย สวยมาก สวยมากจริงๆ สวยอย่างที่พี่ชุมพลชมเอาไว้จริงๆ ขอบคุณค่ะ ต้องตาและรพีต่างทักทายกันอยู่สักครู่เมื่อทุกคนมาพร้อมแล้ว การประชุมก็เริ่มขึ้น การประชุมใช้เวลาเกือบสองชั่วโมงจึงเสร็จสิ้น วศินแทบจะไม่มีสมาธิในการประชุม หรือพูดง่ายๆ เขาประชุมไม่รู้เรื่องใดๆทั้งสิ้น เพราะจุดสนใจของเขาอยู่ที่ต้องตา เขาเอาแต่นั่งมองหน้าเธอ อย่างกับไม่เคยรู้จักเธอมาก่อน และเมื่อการประชุมสิ้นสุดลงแล้ว คุณต้องตา คุณเก่งมาก เก่งมากจริงๆครับผมไม่อยากจะเชื่อเลยว่าวันนี้จะเป็นการทำงานวันแรกของคุณ คุณเป็นเลขามืออาชีพชัดๆ ผมชักจะอิจฉา คุณวศินแล้วล่ะ ที่มีเลขาฝีมือดีขนาดนี้ ระพีกล่าวชมจ้องตาอย่างออกหน้าออกตา คุณระพีคะ ชมมากเกินไปแล้วล่ะค่ะ ที่จริงต้องตาก็ทำงานกับพี่ชุมพลมานานแล้ว แค่ห่างหายไปสามปีกว่าเอง วันนี้ถือว่ากลับมาทำหน้าที่เดิมวันแรกค่ะต้องตาตอบกลับเจ้ยแจ้ว ถ้าไม่รังเกียจ ผมขอเลี้ยงฉลอง การร่วมงานวันแรกของเรา มื้อเที่ยงนี้นะครับ คุณต้องตา ต้องตายิ้มรับอย่างสดใส ด้วยความยินดีค่ะ การสนทนาของคนทั้งสอง ไม่รอดพ้นสายตาของวศิน เขายืนมองต้องตา โดยที่หัวใจของเขารู้สึกเจ็บปวดอย่างบอกไม่ถูก ต้องตาไม่เคยมองมาที่เขาเลย ทำเหมือนว่าเขาไร้ตัวตนในห้องนี้ ต้องตา ดีใจจังเลย นี่ บอสเพิ่งบอกว่าแกกลับมาทำงานแล้ว ฉันดีใจแทบแย่แน่ ใจร้ายนะเรา มาถึงกรุงเทพไม่บอกเพื่อนสักคำ ปุ๊กลุก มาหาต้องตาที่ห้องทำงาน และวิ่งเข้ากอดเพื่อนรักอย่างคิดถึง ฉันอยากเซอร์ไพรส์แกไง ว่าแต่ ปุ๊กลุก จ้องมองพินิจพิจารณาต้องตา ตั้งแต่หัวจรดปลายเท้า ทำไมวันนี้แกสวยจังวะ อยู่แล้ว ต้องตาคนเก่า อึด ถึก ควาย ทน ฉันทิ้งเขาไว้ที่กระบี่แล้วล่ะ อ้าว คนนี้ก็นิวต้องตาน่ะสิ ใช่แล้ว แบบนี้ต้องฉลอง มื้อเที่ยงนี้ที่ไหนดี เสียใจด้วยจ้ะ เที่ยงนี้ฉันมีนัดแล้ว ใครวะ วศินเหรอ ต้องตาได้ยินคำตอบของเพื่อน หน้าเบ้ขึ้นมาทันที เปล่าจ้ะ คุณระพี คุณระพี หนุ่มไฮโซ ผู้ถือหุ้นคนใหม่ ใช่แล้วจ้ะ โน่นเขาเดินมาโน่นแล้ว พูดจบ สองสาวก็มองไปยังชายหนุ่ม ที่กำลังเดินตรงมายังห้องของต้องตา พร้อมหรือยังครับ พร้อมค่ะ คุณระพีคะ นี่ปุ๊กลุก เพื่อนสนิทของดิฉันค่ะ และเธอก็ทำงานที่นี่ด้วยนะคะ ยินดีที่ได้รู้จักครับ เช่นกันค่ะ ยินดีที่ได้รู้จัก ปุ๊กลุก ยกมือไหว้ระพี ในขณะที่ระพี เอื้อมมือมาจะกล่าวทักทาย เออ ผมกำลังจะไปเลี้ยงฉลองให้กับคุณต้องตา สำหรับการเริ่มงานวันแรก ไปกับพวกเราด้วยไหมครับ หลายๆคน สนุกดี หมายถึงดิฉันด้วยเหรอคะ ครับ ปุ๊กลุกถามกลับยังไม่มั่นใจ เพราะว่าเขาเป็นไฮโซ ทำให้เธอรู้สึกเกรง แต่ต้องตาพยักหน้าส่งสัญญาณว่าให้เธอไปด้วย โอเคค่ะ ถ้างั้นฉันขอไปเอากระเป๋าก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันข้างล่างค่ะ ปุ๊กลุกเดินออกจากห้องต้องตาไป สักครู่ต้องตาและรพีก็ออกจากห้องนั้นไป โดยมีสายตาของวศินที่มองตามอย่างละห้อย เมื่อทุกคนสั่งอาหารเรียบร้อยแล้ว คุณระพีคะ ดิฉันขอตัวไปห้องน้ำก่อนนะคะ ครับ ฉันไปด้วย ปุ๊กลุกเอ่ยขึ้น ที่หน้าห้องน้ำในร้านอาหารแห่งนี้ ต้องตาก็ได้เจอกับพนิดา พนิดาเมื่อเห็นต้องตาเธอหน้าสอดสีทันที แต่เธอก็เบิกตากว้าง เมื่อเห็นการเปลี่ยนแปลงของต้องตา มากับวศินเหรอ ถึงตอนนี้เธอจะทำอะไรกับเขาก็ตามสบายเลยนะ เพราะฉันหย่ากับเขาเรียบร้อยแล้ว แล้วฉันก็ขอแสดงความยินดีกับเธอด้วย ที่ไม่ได้ไปนอนคุก ข้อหาพยายามฆ่าลูกสาวฉัน แต่ฉันขอบอกว่านั่นมันเมื่อก่อน แต่ถ้าตอนนี้อย่าได้คิดเข้าใกล้ลูกสาวฉันอีกเป็นอันขาด ไม่งั้นฉันจะส่งเธอไปลงนรก เดี๋ยวจะหาว่าฉันไม่เตือน ตองตาพูดด้วยน้ำเสียงแสดงความโกรธคุกรุ่น พนิดาถึงกับถอยกรูหลังชนฝาผนังห้องน้ำแล้วรีบเดินหลบออกไปอีกทาง ว่าแต่เธอรู้ได้ยังไง ว่าวศินอยู่ที่นี่ ปุกลุกถามอย่างสงสัย ก็ฉันเห็นขับรถตามพวกเรามาตั้งแต่ออฟฟิศแล้วล่ะ ต้องตาตอบกลับอย่างอารมณ์เสีย พนิดาเมื่อรู้ว่าวศินอยู่ที่ร้านอาหารแห่งนี้ด้วย เธอรวบรวมความกล้า แล้วก็รีบเดินไปที่โต๊ะของวศินทันที วศิน วศินคะ คุยกับดาก่อนได้ไหมคะ พนิดาพยายามปรับน้ำเสียงออดอ้อนเขา นานมากแล้วนะคะ ที่คุณไม่ยอมคุยกับดาเลย คุณมีอะไรจะคุยกับผม วศินพูดออกมาด้วยน้ำเสียงหงุดหงิด โดยที่ไม่มองหน้าหญิงสาวตรงหน้าเลย เพราะสายตาของเขาเอาแต่จับจ้องไปที่โต๊ะของระพี ที่ตอนนี้ต้องตาและปุ๊กลุกเดินกลับมาที่โต๊ะแล้ว วศินคะ ดาไม่ได้ตั้งใจให้เรื่องมันเป็นแบบนี้นะคะ ดาแค่เอ่อ แค่เกือบจะฆ่าลูกสาวผม วศินสวนออกมาด้วยอารมณ์โกรธ เมื่อนึกถึงเหตุการณ์เมื่อสองปีกว่าที่ผ่านมา ผมใจดีกับคุณมากเกินไปแล้วนะดา ที่ไม่แจ้งความจับคุณ เพราะผมเห็นแก่มิตรภาพของเรา ที่ดาทำไปทั้งหมด เพราะดาโกรธนะคะ แต่จริงๆแล้ว ดารักคุณ ดารักคุณ ดารักคุณมากนะคะวศิน ผมก็รักคุณ รักคุณมากเหมือนกันพนิดา แต่ก่อนที่คุณจะทำร้ายลูกผม แต่ตอนนี้ผมไม่รู้สึกอะไรกับคุณอีกต่อไปแล้ว ไปเสียเถอะดา ดาขอโอกาสได้ไหมคะ คุณขอโอกาสจากผม แล้วผมล่ะ จะขอโอกาสจากใคร พนิดานิ่งเงียบ ไม่ตอบคำถามใดๆของวศิน ไม่นะดา ผมยอมรับผู้หญิงใจร้ายอย่างคุณไม่ได้จริงๆ คุณพูดแบบนี้ หมายความว่าคุณจะกลับไปหาต้องตาใช่ไหมคะ ใช่ ถ้าเขาให้โอกาสผม วศินยอมรับว่าเขาโกรธพนิดามากที่พนิดาทำแบบนั้นกับเขา แต่เพราะเขาเห็นแก่ความรักที่เขามีต่อเธอมาเนิ่นนาน เขาเลยไม่ได้แจ้งความจับเธอ แต่ความรักระหว่างเขาและเธอมันสิ้นสุดลงแล้ว เขากับเธอเดินทางมาถึงทางตัน ณ ตอนนี้สำหรับพนิดาไม่มีโอกาส เวลาหรืออนาคตกับเขาอีกต่อไป และเมื่อต้องตาย้ายมาอยู่กรุงเทพ หน้าที่เลี้ยงดูยะยาก็เปลี่ยนไป โดยภายในหนึ่งสัปดาห์ ยะยาจะต้องอยู่กับวศิน วันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ พฤหัส ศุกร์ เสาร์และอาทิตย์ เป็นหน้าที่ของต้องตา แล้วต้องตาก็โชคดีมากที่ชุมพลให้สิทธิพิเศษ สามารถเข้าออฟฟิศเมื่อไหร่ก็ได้ หากประสานงานทุกอย่างเรียบร้อย ดังนั้นเธอจึงสบายทั้งการเลี้ยงดูลูกและการทำงานไปพร้อมๆกัน เช้าวันอาทิตย์ วศินมาบ้านต้องตาตั้งแต่เช้า อ้าว วศิน ทำไมมาแต่เช้าละวันนี้ รำพา เอ่ยทักทายอดีตลูกเขย สวัสดีครับแม่ สองสาวยังไม่ตื่นนะ จะไปไหนกันหรือเปล่า เดี๋ยวแม่ไปปลุกให้ ไม่ต้องหรอกครับ ขอบคุณมาก ผมว่าจะมาฝากท้อง ที่นี่เช้านี้นะครับ ขอโทษนะครับที่ไม่ได้บอกล่วงหน้า ไม่เป็นไรจ้า นั่งรอก่อนนะ เดี๋ยวแม่ไปเตรียมอาหารให้ สองสาวตื่นมาจะได้ทานพร้อมกัน พูดจบ รำพาก็เดินเข้าครัวไป แต่แทนที่วศินจะหยุดนั่งรอที่ห้องรับแขก เขากลับเดินขึ้นไปชั้นบน ตรงดิ่งไปยังห้องนอนของต้องตา แล้วเขาก็ค่อยๆเปิดประตูออกมาอย่างช้าๆ เมื่อประตูเปิดออก ต้องตาร้องอุทานออกมาเสียงดัง คุณวศิน คุณเข้ามาห้องฉันทำไม มีอะไรเราลงไปคุยกันข้างล่าง เห็นไหมว่าฉันกำลังแต่งตัวอยู่ อีกอย่างลูกก็ยังไม่ตื่น ใช่ ลูกยังไม่ตื่น คุณเบาๆหน่อยสิ เขาไม่ใช่แค่พูด แต่เขาเดินเข้าไปประชิดตัวของต้องตาทันที พร้อมทั้งเอามือของเขาปิดปากเธอไว้ เบาๆหน่อย ลูกหลับอยู่ เดี๋ยวลูกก็ตื่นหรอก ต้องตาดิ้นขัดขืนเล็กน้อย ในอ้อมกอดของเขา ปล่อยฉันนะ ปล่อยฉัน วศิน ถ้าผมไม่ปล่อยล่ะ คุณก็จะไม่ได้เห็นหน้าของฉันอีกเลย วศินยอมปล่อยเธออย่างง่ายดาย คุณมีอะไรจะคุยกับฉัน ลงไปรอฉันข้างล่าง เดี๋ยวฉันจะตามคุณลงไป ต้องตาพูดเสียงเรียบ ไม่แยแสอะไรเขาเลย วศินเลยต้องลงมารอข้างล่างแต่โดยดี สักพัก ต้องตาเมื่อจัดการตัวเองเรียบร้อยแล้ว เธอก็เดินตามเขาลงมา คุณมีธุระอะไรกับฉันวันนี้ พูดมา ต้องตาเอ่ยถามแบบง่วนห้วน ผมคิดถึงเมียและลูกของผม วศินตอบกลับด้วยน้ำเสียงเศร้าหมอง อดีตเมียค่ะ จำเอาไว้ เมื่อไหร่คุณจะยกโทษและให้โอกาสกับผม เรากลับมาเป็นเหมือนเดิมนะ ฉันยกโทษให้คุณนานมากแล้ว ส่วนโอกาส ถ้ากลับไปเป็นเหมือนเดิม ต้องตาคนเดิมตายไปแล้ว คุณอย่าไปถามหาเธอเลย เอาล่ะ คุณพูดธุระของคุณมาเถอะ ต้องตารีบเบี่ยงประเด็นทันที คือว่าวันจันทร์นี้ยะหยามีฉีดวัคซีน ผมว่าจะให้ลูกนอนที่นี่อีกสักคืน แล้วตอนเช้า ผมจะมารับคุณกับลูกไปโรงพยาบาลพร้อมกัน เนื่องจากว่าบ้านของต้องตาอยู่ใกล้โรงพยาบาลมากกว่าเขา วศินเลยยื่นข้อเสนอนี้ แต่ความจริงแล้วเขาต้องการที่จะมีเวลาอยู่กับต้องตาและลูกมากกว่า เพราะตั้งแต่ต้องตาย้ายมาอยู่กรุงเทพ เขาไม่เคยมีโอกาสอยู่กับเธอสองต่อสอง หรือแบบครอบครัว พ่อ แม่ ลูก ซึ่งมันแตกต่างจากตอนที่อยู่กระบี่มาก แล้วยิ่งตอนนี้ เขามีความรู้สึกว่าต้องตาเฉยชา และเมินเฉยกับเขามาก ไม่เป็นไรค่ะ ฉันไปเองได้ ปกติ ฉันก็ไปไหนมาไหนคนเดียวอยู่แล้ว ฉันชินแล้วล่ะค่ะ ถ้าคุณไม่ว่างจริงๆ ก็บอกฉันมา ฉันจะได้โทรให้คุณระพีมารับ เพราะเขาว่างเสมอสำหรับเราสองแม่ลูก แต่วันจันทร์ลูกอยู่ในความดูแลของคุณ คุณต้องจัดการเอง ถ้าคุณทำไม่ได้ ก็ยกสิทธิ์เลี้ยงดูย่าหยาให้ฉัน ดูแลแต่เพียงผู้เดียว ในเมื่อคุณฟ้องสิทธิ์เลี้ยงดูลูกไปจากฉันแล้ว ต้องตาพูดด้วยน้ำเสียงราบเรียบ หน้านิ่ง วศินได้ยินคำตอบจากต้องตา เขารู้สึกเจ็บแปรบสุดขั้วหัวใจ ผมขอโทษ ผมขอโทษจริงๆ ตอนนี้ผมรู้แล้วว่าผมผิด คุณเลิกพูดประชดประชันผมเสียที วศินหันไปมองหน้าหญิงสาวด้วยแววตาสำนึกผิด อีกอย่างวันจันทร์ฉันมีธุระคุยงานกับคุณระพีแต่เช้า ฉันไม่ว่างหรอกค่ะ เอาเป็นว่าเย็นนี้ฉันจะไปส่งยาหยาที่บ้านคุณ ส่วนวันจันทร์หน้าที่ของคุณจัดการเอาเองนะคะ ต้องตาพูดทิ้งท้ายเอาไว้แค่นั้น ช่วงสายๆของวันจันทร์ ขณะที่ต้องตากำลังประชุมงานอยู่กับระพี โทรศัพท์ของเธอก็ดังขึ้น เป็นเบอร์บ้านของวศิน สวัสดีค่ะ พี่วิภาหรือคะ มีอะไรคะ ต้องตามาที่บ้านหน่อย ยาหยาไข้สูงมาก ตัวร้อนจีเลย ร้องงอแงแต่จะหาแม่ ปลอบยังไงก็เอาไม่อยู่ แล้ววศินล่ะคะ ทำไมไม่ดูแลลูก วศินก็เอาไม่อยู่ พี่กับแม่ก็ช่วยกันอยู่เนี่ย สงสัยต้องถึงมือต้องตาแล้วล่ะ ยาหยาไม่เอาใครเลย หลังจากที่กลับมาจากฉีดวัคซีน ถ้างั้นบอกยาหยานะคะพี่วิภา หนูจะรีบไปเดี๋ยวนี้ จ้า ยังไม่ทันที่ต้องตาจะเอ่ยอะไรขึ้น โอเค เราพักเรื่องงานเอาไว้ก่อน ไปครับ แล้วทั้งคู่ก็ขับรถออกจากออฟฟิศไป และเมื่อรถของระพีแล่นเข้ามาจอดในบ้านของวศินต้องตารีบลงจากรถและตรงดิ่งเข้าไปในบ้านเพื่อหาลูกทันที สวัสดีค่ะแม่ สวัสดีค่ะพี่วิภา โอ้โอ้ คนดีของแม่ คนเก่งของแม่ ร้องไห้ทำไมคะ เมื่อมาถึงต้องตาก็รีบทักทายคนในบ้านของวศินและตรงเข้าไปรับย่าหยาเข้ามาอุ้ม พลางกับปลอบเด็กน้อยทันที สวัสดีครับคุณแม่ สวัสดีครับคุณวศิน รพีเอ่ยทักทายเจ้าของบ้าน วศินรับไหว้ผู้มาเยือน สวัสดีครับ คุณระพี ลำบากหน่อยนะครับ ทำงานกับแม่ลูกอ่อน วศินกล่าวพร้อมทั้งยิ้มมุมปาก ไม่เป็นไรเลยครับ แต่เห็นทีวันนี้ต้องขอรบกวนบ้านของคุณวศินเป็นที่ประชุมชั่วคราวแล้วล่ะครับ เพราะงานเร่งด่วน เร่งด่วนจริงๆ รพีตอบกลับอย่างรู้ทัน เชิญครับ ด้วยความยินดี คุณรพีคะ ถ้าวันนี้งานเสร็จไม่ทันเป้าหมาย เราจะทำยังไงกันดีคะ ฉันคิดว่าย่าหยาตัวร้อนแบบนี้ต้องเช็ดตัวบ่อยๆแล้วล่ะค่ะ ไม่เป็นไรเลยคุณต้องตา ถึงงานจะไม่เสร็จ คิดเสียว่าวันนี้ผมได้มาเยี่ยมหลานก็ดีใจแล้วนะครับ โตขึ้นลูกสาวคุณต้องตา คงจะสวยเหมือนแม่แน่นอนเลยนะครับ ราพีพูดพลางหันไปมองต้องตาและลูกสาวสลับกัน แต่บางทีผมว่าอาจจะเหมือนพ่อก็ได้นะครับ วศินเอ่ยขึ้นแล้วเดินมายืนเคียงข้างต้องตาและลูก ลูกหลับไปแล้วเหรอสงสัยลูกจะติดคุณน่าดูเลยยังไงแล้วคืนนี้คุณก็ค้างที่นี่นะเดี๋ยวผมจะโทรไปขอแม่คุณให้วศินเอ่ยขึ้นเมื่อเห็นต้องตาเดินมาถึงชั้นล่าง ไม่ค่ะฉันไม่นอนที่นี่ฉันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับคุณ แต่อย่าลืมนะคุณเป็นแม่ของลูกผมพูดจบวศินก็กดโทรศัพท์โทรหารำพาแม่ของต้องตาทันทีฉันไม่นอนที่นี่แน่ๆต้องตาสวนกลับโดยทันควัน คุณรพีคะเราเริ่มงานกันได้เลยนะคะย่าหยานอนหลับแล้วล่ะค่ะ ลูกสาวของคุณต้องตาชื่อย่าหยาหรือครับ ชื่อน่ารักจัง เราออกไปทำงานที่สวนหลังบ้านกันเถอะค่ะ ต้องตาพูดพลางเดินนำหน้ารพีไปที่สวนหลังบ้านที่ที่เธอเคยนั่งประจำสมัยที่เธอเคยอยู่ที่นี่วศินมองลงมาจากมุมหนึ่งของห้องลูกสาวที่สามารถมองเห็นสวนได้ชัดเจนด้วยสีหน้าที่บอกบุญไม่รับกระสับกระส่าย ถึงแม้ว่าต้องตาบอกว่าเธอยกโทษให้กับเขาแล้วแต่เขาก็ยังมีความรู้สึกว่าระหว่างเขาและเธอยังมีอะไรบางอย่างที่กั้นกลางเอาไว้ซึ่งเขาเองก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าสิ่งสิ่งนั้นมันคืออะไรถึงตอนนี้วศินรู้ตัวแล้วว่าเขารักเธอรักแม่ของลูกรักแม่ของย่าหยาเขาเพิ่งรู้ตัวในตอนที่เสียเธอไป แล้วตอนนี้โอกาสของเขามีไม่มากนัก ยิ่งตอนนี้เขามีตัวหารเพิ่มเข้ามาอีกตัวก็คือระพีโอกาสของเขาก็แทบจะเป็นศูนย์เลยล่ะ ถึงตอนนี้เขาจะทำยังไงนะเพื่อที่จะได้เธอและลูกกลับคืนมาเป็นครอบครัวดังเดิมจบตอนที่เก้าค่ะขอใครสักคนในนิยายเสียงเรื่องบาปรักอย่าลืมนะคะโปรดติดตามตอนต่อไป สำหรับวันนี้ส้มฉุนขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ